เพราะสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ต้องยืนทำงานบนพื้นแข็งๆเป็นเวลานาน ทำงานซ้ำๆ ร่างกายเกิดความเครียด เลือดบริเวณขาไม่เกิดการไหลเวียนที่ดี ส่งผลให้เกิดอาการเมื่อยล้า รวมทั้งการบาดเจ็บบริเวณเท้า ขา ข้อต่อต่างๆ และปวดหลังส่วนล่าง แน่นอนว่าอาการเมื่อยล้าและความเจ็บปวดทางด้านร่างกาย ส่งผลกระทบทางในแง่ของประสิทธิภาพการทำงาน ผลผลิตที่ลดน้อยลงเป็นอย่างมาก ขาดคนทำงาน รวมทั้งต้นทุนค่ารักษาพยาบาลเพิ่มสูงขึ้น คุณคงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับพนักงานในไลน์การผลิตของคุณใช่หรือไม่ Hyper Sheet เราขอแนะนำตัวช่วยที่ดีที่สุด ช่วยป้องกันอาการเมื่อยล้าจากการยืนทำงานเป็นเวลานาน นั่นคือแผ่นกันเมื่อยพรีเมียมที่ทางแบรนด์ Hyper Sheet เราได้พัฒนาขึ้นมาใช้สำหรับยืนรองทำงาน ส่งผลดีต่อชีวอนามัยและสุขภาพที่ดีของพนักงาน เมื่อคุณหรือพนักงานของคุณได้ยืนบนแผ่นกันเมื่อยพรีเมียม Hyper Sheet จะรู้สึกได้ทันทีถึงความสบาย ช่วยให้เลือดเกิดการไหลเวียนดีมากขึ้น ป้องกันอาการเมื่อยล้า และป้องกันอาการบาดเจ็บทางด้านร่างกาย มีท่าทางการยืนทำงานที่ดี โฟกัสกับการทำงาน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและผลผลิตที่มากขึ้น ที่สำคัญช่วยลดต้นทุนค่ารักษาพยาบาล ไม่ต้องกังวลขาดกำลังคนทำงานอีกต่อไป พร้อมจัดส่งถึง สอง รุ่น แผ่นกันเมื่อยพรีเมียมมี สอง ขนาดดังนี้ ขนาดมาตรฐาน ขนาดใหญ่ และใหม่ล่าสุด แผ่นกันเมื่อย ESD คุณสมบัติ ทู in วัน ป้องกันอาการเมื่อยล้า และป้องกันไฟฟ้าสถิต ESD เหมาะสำหรับโรงงานหรือลายประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ จำหน่ายเริ่มต้น หนึ่ง กล่อง บรรจุ สิบ ชิ้นต่อกล่อง หากคุณสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และสั่งสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Hyper Sheet ผ่านช่องทาง ไลน์ Official Account at พี ที ไอ Rubber หรือโทรหาเราโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ หรือเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า